สวัสดีครับ วันนี้น้องเหลิมนะครับผมจะมาร่วมฝึกฝนทำ อาหารมังสวิรัติเจแบบไม่จำเจนะครับผมวันนี้จะมานำเสนอ ผัดฟักทองเต้าหู้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ครับผมผัดฟักทองเต้าหู้ก็จะมีฟักทองนะครับล้างทำความสะอาดแล้วใบโหระพาก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เต้าหู้ขาวหรือว่าเต้าหู้เหลืองก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ อ่ะครับผมเปิดเตาใส่น้ำมันลงไปนะครับผม เราจะเจียวเต้าหู้นะครับ เต้าหู้ก้อนบีบลงไปเลย น้ำมันน้อยใส่น้ำมันลงไปเพิ่ม เหมือนเอา ไปเจียวให้มันเหลืองอะครับไม่ให้มันมีกลิ่นเต้าหู้ ผมจะไม่แบบว่าใส่น้ำมันแล้วก็รอให้น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เต้าหู้นะครับเพราะว่ามันกระเด็นโดนมือผม ผมจะใส่น้ำมันแล้วก็ใส่เต้าหู้ไปเลย ติดกระทะก็ขูดออกเอาครับผม ครับผมเต้าหู้ก็ เราก็รวนกับน้ำมันจนมันเกรียมแล้วนะครับผมเกรียมเหมือนไข่แล้วอะครับ ผมใช้เต้าหู้แทนไข่นะครับผม เกรียมแล้ว ฟักทองลงไปผัด เดี๋ยวเราจะปรุงกันนะครับ ปรุงด้วยเต้าเจี้ยวนะครับผม โอ้ย อ่า ใส่รสดีไป ลืมดูว่าเปิดฝาเยอะ ฝา แบบ เจาะรูใหญ่ไปไง มาใส่น้ำตาลลงไปน่าจะเค็มแหละใส่น้ำตาลลงไป รสดีน้ำตาลเต้าเจี้ยว ซอสปรุงรสด้วยซอสแม็กกี้ ใส่นิดเดียวพอเพราะเมื่อกี้ เต้าเจี้ยวน่าจะ นั่นแล้ว ถ้ามีน้ำมันหอยเจใส่น้ำมันหอยเจลงไปนะครับผม พอดีน้ำมันหอยเจไม่ได้ซื้อครับหมด นะครับ ทีนี้ ผมใช้น้ำมันพืชทอดนะครับผมแล้วทีนี้ก็ เราจะใช้น้ำมันงาเป็นการเอาน้ำมันดีไปล้างน้ำมันเลวเอาง่ายๆ เพื่อสุขภาพ ฟักทองผมก็ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ไม่ได้ไม่เก่งเรื่องการปอก เรื่องการผ่าเป็นชิ้นๆเท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวเราปิดฝาให้มันละอุ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่ง อืม เปิดฝาพลิกอีกรอบหนึ่ง ใกล้สุกแล้ว ฟักทองเลือกเอาที่ว่าสีเหลืองสีมันจะออก เหลืองๆมันๆนะครับมันจะออกแบบเงาๆอ่ะผิวมันนะครับผิวของเนื้อนะ อ่าครับผม ฟักทองก็ดูสุกแล้วนะครับผม ก็ดูเนื้อมันมันจะออกช้ำๆนะครับดำๆเหมือนจะสุก จะสุกแล้ว เดี๋ยวเราปิดเตาปิดอะไรมันก็ละอุสุกพอดี เพราะผมไม่อยากให้ฟักทองมันเละนะครับผมแต่ถ้าเราอยากให้รู้ว่าสุกไม่สุก ช้อนเข้าไปกดดูครับผมจิ้มดูนะ เนี่ย เนี่ยสุกแล้วนะครับผม ชิมซะหน่อย อืมรสชาติโอเคแล้วนะครับผม ผมจะใส่โหระพาลงไปเลยนะครับ ใส่ผักโหระพาอย่าเพิ่งปิดเตานะครับผม ให้มันร้อนก่อนเดี๋ยวใบโหระพามันจะดำ อืม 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 ปิดเตาละ ครับผมผัดฟักทองมังสวิรัติเจแบบไม่จำเจนะครับผมวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมน้องเหลิมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ได้ร่วมฝึกฝนทำผัดฟักทองนะครับผมทานนะครับเต้าหู้นะครับผม เต้าหู้ผัดฟักทองนะครับผม น้องเหลิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม